แกกล้าสู้ฉัน มึงสู้กูเหรอ ในเมื่อพี่ไม่เคยเห็นมินเป็นน้อง ต่อไปนี้มินก็จะไม่ยอม พี่จะกลับไปแก้แค้นให้ได้ใช่ไหมอะถ้ามินห้ามพี่พี่แก้แค้นไม่ได้อะพี่ก็ห้ามมินให้มินห่วงพี่ไม่ได้เหมือนกัน
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลานะครับหัวใจศิลาใน EP ที่ 20 นะครับผมก็วันนี้จะทำการวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่ 20 นะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงเนื้อหาในปีที่แล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมีฉากอะไรที่แบบว่าผ่านไปแล้วบ้างที่ได้ดูไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ตัวอย่างกันนะครับแล้วก็จะอิงจากในเวอร์ชันเก่านะครับผมว่ามันจะดำเนินเรื่องเนี่ยไปยังไงกันต่ออย่างเมื่อวานนะครับผมถ้าทุกใครได้ดูเนี่ยก็จะเป็นตอนที่มินตรานะครับผมได้พบกับศิลาที่ safe house แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งเขาก็ได้เอาจดหมายเนี่ยไปให้ศิลานะครับผมซึ่งเป็นจดหมายจากแหม่มนะครับซึ่งในจดหมายเนี่ยก็เขียนเหมือนเป็นข้อความสั่งลานะครับศิลาเนี่ยก็รู้ว่าแหม่มเนี่ยคิดจะทำอะไรสักอย่างนะครับผมส่วนแหม่มเนี่ยนัดสีดานะครับผมบอกว่าจะคืนทุกอย่างให้กับสีดานะครับแต่ว่าเป็นแผนลวงนะครับผมล่อให้สีดาเนี่ยมายอมรับความจริงและตัวเองเนี่ยก็อัดวิดีโอไว้อัดเสียงเอาไว้นะครับแต่ว่าสีดาเนี่ยเหมือนจะรู้ทันทุกอย่างนะครับผมก็เลยแบบว่าดัดหลังนะครับโดยการที่ให้ลูกน้องเนี่ยเข้ามาบุกถล่มยิงใส่กับแหม่มนะครับผมจนแหม่มเนี่ยโดนยิงไปทั้ง2นัดนะครับผมแต่ออกไปบู๊แบบว่าโหบู๊แบบโหดมากโคตรบู๊อ่ะคนเดียวทั้งที่โดนยิงอ่ะแต่ลูกน้องเข้ามาเป็น10เลยอ่ะแต่จัดการได้คือแบบต้องแบบเก่งมากอ่ะคือแบบต้องเป็นคนที่แบบถูกฝึกมาดีมากๆถึงเก่งขนาดนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไปแย่งปืนกับสีดาแล้วตัวเองเนี่ยก็โดนยิงอีกนัดหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตายเพราะว่าไฟไหม้คลับนะครับแล้วก็ศิลาเนี่ยพอรู้ว่าน้าตัวเองเนี่ยอยู่ในคลับไม่ได้ออกมาก็พยายามตะเกียกตะกายที่จะไปช่วยนะครับสุดท้ายก็โดนรถชนนะครับแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าแหม่มเสียชีวิตแล้วเรียบร้อยนะครับใน EP ต่อไปนะครับผมที่เราได้ดูตัวอย่างตอนต่อไปกันนะครับก็จะเป็นตอนที่มินตรานะครับผมกลับบ้านเหมือนจะกลับบ้านไปแล้วก็ทะเลาะกับมิ่งขวัญนะครับแล้วอยู่ดีเนี่ยคือแบบว่ามิ่งขวัญก็บอกแกคิดจะสู้ฉันเหรอแล้วก็ตบนะครับผมตบมินตานะครับแล้วมินตาเนี่ยคราวนี้เนี่ยมินตาเนี่ยก็สู้นะครับผมโดยการที่ตบคืนครับคราวนี้แหละโอ้โหเป็นฉากที่มินตาเนี่ยไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นฉากที่ศิลานะครับผมเขาเหมือนแบบว่าก็ยังคงที่อยากจะกลับไปแก้แค้นสีดาอยู่นะครับแล้วมินตราเนี่ยก็พยายามที่จะห้ามศิลาไว้นะครับโดยที่บอกศิลาว่านี่พี่ต่อคิดจะแก้แค้นอยู่อีกเหรอถ้ามินห้ามให้พี่ต่อเนี่ยหยุดแก้แค้นไม่ได้เนี่ยพี่ต่อก็ห้ามให้มีนห่วงพี่ต่อไม่ได้แล้วศิลาครับก็เช็ดน้ำตาให้กับมินตรานะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็กอดกันนะครับผมในฉากนี้นะครับผมจะเห็นว่ามินตราเนี่ยเหมือนจะใส่เสื้อเชิ้ตนะครับผมเหมือนเป็นเสื้อของศิลานะครับจริงๆแล้วฉากนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกคิดวิเคราะห์แล้วก็จินตนาการว่าเหมือนเขาทั้งคู่เนี่ยจะได้กันที่ safe house ที่นี่แหละหรือเปล่านะครับถ้าเป็นในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยทั้งคู่ได้กันแล้วแต่ว่าศิลาเนี่ยก็ยังไม่ลดละความที่อยากจะแก้แค้นนะครับมินตราเนี่ยก็เลยหนี ศิลาไปนะครับศิลาเนี่ยก็พยายามตามหาแล้วตอนหลังเนี่ยศิลาก็มารู้ว่ามินตาเนี่ยท้องแล้วมินตาเนี่ยก็หนีไปอยู่กับธันวานะครับซึ่งแต่ตอนนี้คิดวิเคราะห์แล้วนะครับศิลาเนี่ยยังเจ็บแขนอยู่เลยคงไม่มาได้กันตอนนี้หรือมั้งนะอาจจะเป็นฉากต่อไปที่ศิลาหายแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะครับความน่าจะเป็นต่อจากนี้นะถ้าอิงจากเวอร์ชันเก่านะครับเมื่อแหม่มตายเนี่ยก็เกิดงานศพแหม่มเนี่ยก็ถูกจัดขึ้นนะครับศิลาเนี่ยเขาก็มางานศพแหม่มแล้วก็อาจจะได้พบกับพ่อของเขานะครับแล้วเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ลูกนะครับและศิลาเนี่ยก็จะถูกสั่งเก็บอีกครั้งหนึ่งโดยที่ศิลาจ้างคนมายิงนะครับแต่ว่ายิงเนี่ยไปโดนพ่อของเขาคราวนี้เนี่ยก็จะถึงเรื่องถึงตำรวจถึงอะไรแล้วนะครับแล้วศิลาเนี่ยก็จะไปขอให้พีระนะครับผมช่วยนะครับผมช่วยให้แบบว่าเคลียร์กับพวกตำรวจให้หน่อยนะครับผมให้พีระเนี่ยเป็นคนคุยให้แต่พีระเนี่ยก็พยายามนะครับผมที่จะให้ศิลาเนี่ยพูดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพีระเนี่ยก็เป็นคนที่อัดเสียงไว้แล้วก็เอาเสียงเนี่ยมาให้ศิลาเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความน่าจะเป็นในฉากต่อไปนะแล้วพอศิลาเนี่ยได้หลักฐานมาก็จะเป็นข้อต่อรองที่เอามาต่อรองกับศิลาแล้วศิลาเนี่ยก็จะหาข้อต่อรองคือเป็นการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมานะครับผมทั้งหมดเนี่ยก็จะเหลืออีก7 EP รวมทั้ง EP ที่20ด้วย
พี่ก็ห้ามมินให้มินห่วงพี่ไม่ได้เหมือนกัน
ให้ฉันรักเธอแค่ไหนก็คงต้องปล่อยมือเธอ จะไม่ยอมให้เธอต้องเสียน้ำตาเจ็บปวดหัวใจ
เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าตอนต่อไปเนี่ยมันจะเหมือนเวอร์ชันเก่าไหมและมันจะเป็นยังไงจะถูกเนื้อหาเนี่ยจะถูกตัดสลับซับซ้อนกันแค่ไหนมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเนื้อหาจะกลับมาเหมือนเก่าตรงที่แหม่มเนี่ยถูกไฟคอกตายนะครับผมแล้วก็คือถูกเผาไปในผับด้วยนะครับผมเหมือนเวอร์ชันเก่าเลยนะครับคือแบบตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าศิลาเนี่ยถูกวางระเบิดและคือศิลาเนี่ยถูกทำร้ายแล้วแต่ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยคือถูกดักยิงนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะยังถูกดักยิงด้วยไหมคือแบบเป็นการแก้แค้นกันแบบว่าโอ้โหโหดมากนะเวอร์ชันนี้น้าแหม่มก็แบบเก่งมากโคตรชอบเลยจากที่น้าแหม่มเนี่ยบู๊แบบสุดๆนะครับยังไงก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับในคืนนี้นะโอเคครับก็จะมาพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพูดถึงการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมเป็นการ spoil ไปด้วยนะถ้าใครไม่ชอบคลิป spoil เนี่ยก็กดข้ามไปได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วครับ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก